โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มไลค์คนไทยแท้นะครับของ Facebook นะ ปั้มไลค์โพสต์ Facebook นะครับ นี่นะ ก่อนปั๊มเราให้เปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ มันจะไม่สามารถปั๊มได้นะ ขั้นตอนแรกให้ไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ให้นะอันนี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิก ให้กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะอันนี้ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ เข้าใช้งานได้เลยนะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้ไปดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการปั๊มนะ Facebook IG TikTok YouTube นะครับ สามารถเลือกดูได้นะพวกนี้ ผมจะเลือกเป็น Facebook บริการดีที่สุดนะครับ ตัวแรก แล้วก็ กดอีกรอบนะครับ บริการนั้นเลือกบริการที่เราต้องการปั๊มอีกรอบนะครับนี่นะ จะเป็นถูกใจโพสต์คนไทยมีตัวตนนะครับ ตัวนี้ คำอธิบายให้เพื่อนๆอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งครับ ตรงนี้ ลิงก์ชาวลิงก์นะ ให้มาที่หน้าโปรไฟล์เฟซของตัวเองได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการปั้มไลค์นะ ผมจะ test เป็นโพสต์นี้นะครับ นี่นะ กดตรงเวลาได้เลยครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาเลย คัดลอกเสร็จมาวางในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มนะ ผมจะ test สักขั้นต่ำนะครับ 50 ไลค์นะ 50 ไลค์ก็36 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ กดสั่งซื้อเลย ระบบไปรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ รหัส 2614 นะ วิธีเช็คสถานะนะ ให้ไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เช็คสถานะได้เลยนะ 2614 นะครับ นี่นะ สถานะรอดำเนินการอยู่นะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเครดิตหรือยังไม่ได้เติมเงินนะครับ คลิกไปที่เติมเงินได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองเปล่าเนาะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ติดต่อแอดมินสามารถติดต่อแอดมินได้ 24 ชั่วโมงและสามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นสามารถแจ้งได้เลยนะสำหรับใครที่ยอดไม่ขึ้นนะครับให้ใส่รหัสการสั่งซื้อไปด้วยนะครับ รหัสจะมีข้างหน้าตรงนี้นะ อันนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะที่เราปั๊มไปนะไม่ถึง1นาทีนะครับ เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว นี่นะคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับ สตอรี่นะ ผมดูรีดูรอบนะครับ เรียบร้อย 50 แล้ว สำหรับใครที่ต้องการปั้มไลค์โพสต์คนไทยแท้ของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ